สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาเพื่อนๆไปชมสวนบรรยากาศของร้านอ้อมกอดกันนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศภายนอกร้านนะคะ จะมีการตกแต่งด้วยต้นไม้หลากหลายชนิดมากเลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ โซนแรกที่จะพามาดูนะคะ จะเป็นโซนน้ำตกค่ะ เหมือนได้มาเที่ยวน้ำตกจริงๆเลยนะคะ จริงๆ ถ้าฝนไม่ตกก็คิดว่าน่าจะนั่งข้างนอกได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นโต๊ะและเก้าอี้สำหรับนั่งด้านนอกค่ะ ซึ่งถ้าหากใครที่นั่งด้านนอกคิดว่าก็จะได้สัมผัสบรรยากาศของธรรมชาติแบบเต็มที่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงน้ำนะคะทุกคน มุมนี้เราจะรู้สึกได้ถึงความผ่อนคลายสุดๆไปเลยค่ะ ได้เวลากลับแล้วนะคะ ทีนี้เดินมาถึงจุดนี้สะดุดป้ายในร้าน สวยงามมาก อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ